ซัดเลย
โอ้โห ไม่ฟาวเลย โอ้โห นี่เห็นไหม
ได้พี่นพมาใจมา
นี่ไปเลย
สวย
ยิง
อ่า
สวัสดีครับมาพบกับ DooNoob Channel นะ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะ ตอนนี้พี่นูปก็มาเล่นเกมเตะบอลกับพี่ส้มจุก พี่ส้มจุกกำลังสนุกสนานวิ่งอยู่ตรงนู้น แล้วพี่นูปก็เต้นอยู่ตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวโอเค
อ่ะสวยงาม
เป็นไงล่ะ
กดกดกดคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ซ้ายจะส่งครับ
อ่าเมาส์ซ้ายอ้าวผ่านผ่านบอลให้พี่ส้มจุกไปครับตอนนี้อ้าวยิงเข้าเลยนะ
นั่นแหละ แม่งสไลด์มาเอาบอลโหค่าเดียวกันไอ้บ้า
อ้าว เฮ้ยกดชิปทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะ
กดชิปนี่แล้วขึ้นแล้วแล้วถ้าเกิดพลังหลอดข้างล่างเต็มกด คิว จะใช้พลังครับ
โอเค
ยกมา
เอาเอาเอา สไลด์เกี่ยวไม่ติดครับลูกนี้ ต้องระวังนิดนึงนะไอ้พลังหลอดข้างล่างเนี่ยมันใช้
ยกลงมาอยู่ขวา
โอ้ยโอ้โหฟาววะเนี่ย กิ้งแบบนี้นี่ไม่ฟาวเหรอ
ที่สวยสวย ลงมาสวย
นี่
ไปแล้วไปแล้ว
หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ
บอลอยู่ไหนวะ
เอ้ย เอ้ยชัดโอ้โหยิง ลูกนี้ยิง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 
ใจเย็นพี่นุ๊ก นุ๊กใจเย็น พี่นุ๊กใจเย็น
เอ้า นี่แน่
นี่นะสไลด์สวยๆ
มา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 ส่งมา
ไปส่งให้แล้ว
โอ้
ซัดเลย
โอ้โหไม่ ฟาวเลย ไม่ฟาวเหรอเข้าข้างหลังแบบเนี้ย ที่พี่นุ๊กกำลังจะตั้งท่ายิงเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่แน่เอาบ้างเอาบ้าง
เอามัน จ่ายมาจ่ายซ้ายมาอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
อ่าอ่าไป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 
นี่ไงขาหักซะไม่รู้ใครได้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อุ้ยพี่นุ๊บหลุด
my god
เอาใหม่เอาใหม่พี่นุ๊บพี่ส้มจุกจะอยู่ฝั่งปีกซ้ายนะ
โอเค พี่นุ๊กจะอยู่ปีกขวาให้ครับ นี่เห็นไหม
ใช่พี่นุ๊บมาใจมา
นี่ไปเลย
สวย
ยิง
อ่า
ยิง
นี่ไงโอ้โหโกลเซฟโกลมันเซฟเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
ได้แล้วได้แล้วพี่นุ๊บเอา
ยิง โอ้โหโกมาเซฟดีจริงๆเลยนะ เอ้า
ได้แล้ว
เข้าแล้วครับโอ
พี่นุ๊บยิงเข้าเหรอ้
ไม่ใช่คนอื่นคนอื่น
ไต่ไต่เส้นมาเอออย่างนั้นแหละมาสวย
เออโอ้ย
พี่นุ๊บมา โอ้โหคว่ำสบายเลยคว่ำ
โอ้เพื่อนเรามันไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
มาแล้ว
ยิงยิง โอ้โห
โอ้โห คนเงื้อ ไม่ยอมจ่ายเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
เป็นอย่างนี้เกมนี้อ้าวสวย
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเลยจ่าย
ซ้ายว่างเอานี่จ่ายดิ
โอ้โห
ถ้าจ่ายนะเข้าแล้วพี่นุ๊ก
อืม
สวยงาม
เฮ้ย ยิงซ้ำ โอ้
ไอ้ก้อยด้วย
ได้ assist สวยงามนะครับ อืม เสมอครับ เสมอ เสมอ เกือบไปแล้วนะ
ต้องชนะดิ ต้องชนะดินี่ไงนี่ไงบอลแพ้คนไม่แพ้เว้ย
มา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  เฮ้ย หลุดไปแล้ว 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 โอ้โห
อ่ะยิงเลยเนี่ยเพราะเวลาน้อยแล้วเอ้า
โอ้โห นี่จบ มา
เอ้า
ยิง โอ้โห โดนชาร์จ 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 ยิง ตุ้ม โอ้โห เออเหอะ ตรงนี้เข้าข้างหลังไม่ได้นะครับ เฮ้ย
นี่ไงเรา
โอ้โห
มาจ่ายสวย
สวยไหมครับ สวยสวย ยิง โอ้โห
สไลด์มันจะไกลเลย
นี่เนี่ย โอ้โห รอดได้ไงเนี่ย เฮ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว ซันเดนเดสครับ อย่าให้ เอ๊บ โอ้โห โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง เพื่อเราสามารถป้องกันไม่ได้นะ
มาแล้วมาแล้ว
ไป ไป ส่งมา
พี่นุ๊ก
โอ้โห
ใครเบรกใครเบรก
สุดยอด เป็นไงล่ะ โอ้โห ลูกนี้ยิงอย่างกับเมสซี่ครับ พี่นูป
โอ้พี่ลูกจุกทั้งยิงทั้งจ่ายดู
สุดๆ ฮะ
assist สอง
สุดยอด สุดยอด
มันไหม
ใช้ได้ ใช้ได้ครับ น้องๆลองมาเล่นดูเกมนี้
มันเลยนะ สุดยอดนะครับอันนี้
เล่นเพลินนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแมตช์หนึ่งแล้วเรามาดูระบบกันว่าจริงๆมันมีอะไรบ้างนะ มัน มันสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ซื้อรองเท้ารองเท้าได้ด้วยนะ
อุ้ยตอนนี้ พี่ส้มจุกมีตังอยู่เจ็ดร้อยแล้วนะ
โอ้ พี่นุ๊กมีแค่สามร้อยห้าสิบสามเองนะครับ
ขอลองไปดูหน่อยนะครับว่า
เปลี่ยนเสื้อ
พอสมัย
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะ เอาเป็นสีอะไรเปลี่ยน
ไม่ได้ต้องบอกต้องเลเวลห้าก่อน
แล้ว
ครับ
แต่มี item ต้องเป็นเลเวลห้า ability ความสามารถต้องเป็นเลเวลสิบ จะเห็นได้ว่าเพื่อนๆที่เขาวิ่งแบบ สไลด์สไลด์พวกนั้นที่วิ่งไกลๆวิ่งเร็วๆเนี่ยเขาก็น่าจะเล่นมาจนเลเวลสูงแล้วนะ ตอนนี้พี่ต้องจุกเลเวลอะไรอ่ะ
สี่มั้งครับ
ไอ้ตายแล้วละ โอ้โห หัวทิ่มหัวทิ่ม มาดูอีกทีหนึ่งว่า นี่พี่หนูออกมาแล้วนะครับ โอ้โห นี่ตกลงมันเป็นเกมฟุตบอลหรือมันเกมอะไรเนี่ย
ใจเย็นพี่นุ๊กใจเย็น
โอ้โห นี่จะจะง้างแล้วเมื่อกี้จะง้างแล้วนะ
โอ้ยพลาด
นี่
สวยพี่นุ๊กจ่ายมา
โอ้โห มันจ่ายไม่ทันน่ะ ดูดิแบบ พอเงื้อเท้าปุ๊บนี่ล้มเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนคนนี้ถ้าจะเก่ง
เก่งไม่พอจ่ายหน่อยสิเว้ยเออ โอ้โหจ่ายเองเอาเองสไลด์เลยนี่มันใกล้พ่อเลี้ยง
เตะ อืม พี่นูปมาแล้วครับพี่นูปสไลด์นะครับแล้วก็เตะ
พี่นุ๊ก
แม่ ต้องการจะส่งนะครับเมื่อกี้แต่มันกลายเป็นเตะเข้าโกเลย
นี่พ่อเลี้ยงไอ้นี่พ่อเลี้ยงเกินอ่ะทีมเราเนี่ยมันจะมีพ่อ เลี้ยงอยู่ตัวนึง
นี่ไงครับอ
โอ้โห สวยงามื
มเป็นไง
คาราเบตคาราเบตคาราเบต
คาราเบตคาราเบต จริงๆมันมีท่าใช่ไหมท่าดีใจใช่ไหม
ได้ ได้
โอเค นี่พี่นุก็ซัดไปแล้วหนึ่งประตูนะจะต้องทำแฮตทริกให้ได้
ของ ลุก
ไปไปเพื่อนไปยิงยิงยิง สวย
ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็น
โอ้ย โอ้
โอ้โหลูกสาม ไม่ติดแน่พี่นุ๊ก
ดีใจมากครับนี่เป็นไงล่ะถ้าดีใจเขา
สวยงามสวยงาม
นี่ เอา สไลด์ไม่ได้บอลนะ ปึ๊บ
พี่นุ๊ก โอ้โหเอาแฮตทริก
พี่นุ๊กจะเอาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ บอลไปไหนบอลอยู่ที่เพื่อนนะครับเพราะว่าเอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหเนี่ยเขามีความสามารถเห็นไหมเขามี ability ที่แบบว่า สามารถไปได้พี่นุ๊กเอาบอลมาเรียบร้อยนะครับ
นุ๊กแต่หน้ามันเลยสวย
ไปไปไป ไปไปไป
รอให้มันขึ้นไป
โอ้โหยิงยิงแบบนี้
พี่นุ๊กแต่หลังแต่หลัง โอ้มันเส้นดีอะ
เอาพี่นุ๊กโดน พี่นุ๊กโดนตัดบอลไป โอ้โห
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
go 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 go
พี่นุ๊กไป
เอ้ามุตดีใจโทษทีนะฮะเฮ้ย พี่นุ๊กมุตดีใจนะ เฮ้ยโอ้โห เข้าอีกแล้วนะครับสี่ศูนย์ สงสัยงานนี้ต้องนอนแล้วนะฮะมีกด
กดนี่นะกด Q กด
กดปุ่มไหนนอนเนี่ย
Q กด Q
กดคิ้วเลยเหรอ
กด Q มันจะทั้ง
โอ้โห
กด Q จะใช้พลังเห็นไหมมันเต็มพอเต็มปุ๊บมันข้างล่างอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
พี่นก
ฮะ
อะไรใช่อะไรพี่นก แต่หลังมา บอลสนามรบ้
โอ เฮ้ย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  อีแน่ ไปไปเลยเพื่อน ใจหน้านะพี่จุกซัด
โอ้โหลบสอง
โอ้โห
โอ้โหสวยงาม
เย้ ได้พลังด้วยครับตอนนี้ไม่แน่
ยอด
มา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 
ยิงเลย โอ้มีชิปด้วย
อย่างนะอย่างนะ
อยู่หลังให้อยู่หลังให้เดี๋ยวคุมหลังให้
เฮ้ย
พี่นกตาย
โอ้ยลอย เจอสองแข้งครับลอยครับ
วู้ฮู้
ว้าวดีใจดีใจโอ้ ก็สนุกกันพอปามคอดูดูดูคะแนนดูคะแนนเป็นไง Man of the Match นะครับยิงไปสี่ประตูนะครับ ช็อตไปเจ็ดครั้งแล้วก็ผ่านสามครั้งโอ้โห
สุดยอด สุดยอ ด
เอ็ม วี พี พันสองร้อย point ให้ได้เงินเท่าไหร่เนี่ยไปดูสิ ปึ๊บโอ้ level up ไปเลเวลสี่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ตาหนึ่งเราก็จะได้ความสามารถปลดล็อก กับได้ซื้อ item นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะซื้อ item พี่จุกเอาให้เลเวลห้าเลยไหม ไปอีกสักแมตช์หนึ่งตอนนี้พี่นุ๊มีตังค์แล้วหกร้อยกว่านะ ถ้าชนะอีกสักแมตช์
ไม่รู้ใครอินไว้เลย
นะ
สตาร์ทนะ
โอเคอ่ะมาดูแมตช์ตัดสินนะ ไม่แน่เอาไปซะเลยนะ แล้วเราก็จะยิงให้ดูนะ ปุ้ม โอ้พี่จุก ยิงแล้วถึงก็หมดพลังนะนอนถึงก็ลงไปนอนนะเมื่อกี้ โอ้โหคนนั้นใส่เสื้อสีดำแจ็คเก็ตเฮ้ยท่าอะไรน่ะ โอ้มีเลี้ยงกับข้างประตูตัวเองด้วยนะอันเฮ้ยประตูฝั่งใครนั่นน่ะ
นี่ไงเทกลับไป
อ่ามา
นี่อ่ะยิงไซด์ด้วย
ไม่แน่
นี่ไงโอ้โห
อืมเอ้ยหลุดแล้ว พี่หนูต้องชาร์จแล้วครับลูกนี้ชาร์จอืมไม่ทันนะ
โอ้ยไม่เข้าไม่ทัน
ไม่ทันอุตส่าห์โดนยิงทะลุสามเหลี่ยมประตูเข้าไปเลย
เดี๋ยววิ่งขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายแล้วขึ้นซ้ายแล้วปีกซ้ายมาแล้วซ้ายธรรมชาติมาแล้ว
ไป ไป อึ๊บ ไม่แน่ เฮ้ย โอ้โห
ฝากความหวังไว้โอ้โหหลบสองอัน
ตานี้นี่เธอเจอของหินนะฮะเจอของหินนะ
รีบมาพี่นุ๊กรีบมา
เฮ้ย จับบอลไม่ติด เอ้ย โดนอีกแล้วเนี่ยเอ้ย
สองศูนย์ อันไงแม่งยกเลย
สองศูนย์โอ้โห คนเดิมด้วยนะ
กดคิวมันจะมันจะเลี้ยงดืดๆๆเหรอหรือว่ามันจะมีท่าเหรอไหน
ไม่ทันครับเมื่อกี้บอลมันจ่ายตัดหลังนะ
พี่นุ๊กวิ่งเร็วนุ๊ก
อื ม
โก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 ไม่จะเข้าด้วยโอ้โก อยากจะร้องเป็นภาษาตุรกี เอามันเอามาให้ตายตัวเนี้ย
โอเค
โอ้โหยิงสวยงาม
เสียบข้างตะข่ายเสียบข้างตะข่ายไปเลยนะครับพี่นุ๊ก เฮ้ยแต่ว่าสามหนึ่งนะโดนนำอยู่นะ โอ้โหเฮ้ย เขาเขามี skill แบบนั้นนะโอ้โหดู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  ขอเสียบหน่อยขอเสียบหน่อยโอ้ย
โอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะ <laughs> โกงมีท่า
เลเวล เลเวลสูงไม่ไรไม่ไรเขาเขาเล่นมานานแล้วเราก็ต้องให้โอกาสกันนะเอ้าส่งคืนหลังเอ้าไม่เป็นไรอีกนาทีสุดท้าย คนนี้เขาเลี้ยงกลับเลี้ยงกลับอีกแล้วเลี้ยงกลับอีกแล้ว โอ้ยโอ้
โอ้ จริงๆมันเล่นเก่งนะแต่มันแบบว่า
อ่า
จะรอทีสุดท้ายเหรอ
นั่นน่ะสิ
อยากมันชัด
อ่าพี่จุกอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ขวา
ไป ทำไมมันส่งได้สั้นจัง
ต้องกดช้างเหมือนกันเหมือนเหมือนยิง
อื้อหือมันเกมฟุตบอลหรือมันอะไรกันแน่ฮะ
อะ
โอ้โห
โอ้โฮ เละ
แพ้ แต่ว่าเราก็ยัง
สนุกมากครับเกมนี้
สนุกมากนะ เพราะพี่นุ๊กก็ยังได้เงินเยอะอยู่นะ เพราะว่าทำประตูไปหนึ่งประตูนะครับ เอ็ม วี พี ตอนนี้ก็ได้เป็นน้องอีกคนนึง อ่าส่วนก็ยัง อยู่ในเลเวลสี่อยู่เลยนะครับ ก็สนุกกันพอหอมปากหอมคอนะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับว่าพอเราเป็นเลเวลห้าหรือว่าเลเวลสิบแล้วมันจะได้อะไร
ครับผม
นะครับการเล่นก็ประมาณนี้นะ
อืม
สนุกสนานชวนเพื่อนๆมาเล่นดูนะครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วย แล้วก็กลับมาพบกับพี่นุและพี่ส้มจุกได้ในคลิปต่อไปเราเร็วนี้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้พี่นุขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ